สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK นำเสนอให้ท่านรับชมกับรถยนต์มือ 2 ราคาตัดเงินสดนะคะ คันนี้นะคะคือรถ Toyota Vios ค่ะ ปี 09 เครื่องยนต์ 1,500 cc ตัว E ค่ะ เป็น Vios Gen 2 นะคะ ราคา 103,000 บาทค่ะ ตัดสดอย่างเดียวนะคะ ภาษีพรบไม่ขาด รถไม่เคยติดแก๊ส เลี้ยวสุดไม่มีเสียงดัง หน้าหลังยังเดิมๆ ไม่มีชน รถเครื่องเดิม เกียร์ธรรมดา จัดทรงมาสวยแล้วค่ะ พร้อมขับ พร้อมใช้กันได้เลยนะคะ มีกุญแจรีโมท มีระบบเซ็นทรัลล็อก มีสตาร์ทซิลเวอร์ ปรับได้ถึง 30 ระดับนะคะ รถอยู่แถวธัญญะคลอง 11 ค่ะ สนใจสามารถนัดเข้าดูตัวจริงกันได้นะคะ เรามีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป รวมถึงรายละเอียดของรถยนต์ทั้งหมดด้วยค่ะ เราใส่ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ในวันนี้ทางเราต้องขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ